ตอนที่ 3 บริการทุกระดับประทับใจ มะลิหนูเป็นยังไงบ้างลูก สายจากทางไกลโทรมาหาทุกวันตลอดระยะเวลา1 ปี น้ำเสียงปลายสายดูอ่อนล้าและเต็มไปด้วยความกังวล สบายมากค่ะพ่อ พ่อก็รู้ว่าหนูเก่งไม่ลำบากหรอก เธอบอกกับพ่อตามตรงไม่ได้โกหกให้สบายใจ ทิพย์รู้ว่ามาริสาเก่งแม้บุคลิกภายนอกจะดูเหมือนว่าไม่เอาไหนแต่ความจริงเธอเอาตัวรอดได้ดีกว่าตวิสาที่ดูจริงจังไปทุกเรื่องเสียอีก คุณทิพย์เขาไม่ได้รังแกลูกใช่ไหม ไม่รังแกหรอกค่ะแค่ใช้เก่ง เธอบ่นพลางคิดถึงใบหน้าเจ้านาย เอาจริงๆบางครั้งเธอก็อยากให้เขาหลับไปสัก 2-3 วันเธอจะได้นอนยาวๆดูซีรีส์เกาหลีให้สบายใจบ้าง ถ้าเรื่องงานไม่เป็นไรหรอกพ่อกลัวว่าจะมีเรื่องอื่นนะสิ ถ้าเป็นเรื่องที่พ่อคิดไม่มีเลยค่ะถ้ามีก็ดี เธอหัวเราะคิกทำเอาบิดาบ่นชุดใหญ่จนเธอต้องยอมแพ้ หนูพูดเล่นนะคะพ่อ เป็นสาวเป็นนางอย่าพูดเล่นแบบนั้นลูกมันไม่น่ารัก หนูแค่คิดว่าถ้าหนูได้สามีเป็นเจ้าของไร่ชาอุดมทรัพย์อนันต์เราคงสบายไปทั้งชาติเสียดายแทนพี่สาวจริงๆเลย ธรรมปพนหนักใจเป็นอย่างมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะไม่เคยคิดจะขายลูกกิน แต่ลึกๆแล้วก็รู้สึกอยู่เหมือนกันว่าหากลูกสาวคนใดคนหนึ่งได้แต่งงานกับทิพย์จริงๆก็ไม่น่ามีอะไรเสียหายเลยสักนิด หลังจากที่ทิพย์ยื่นข้อเสนอให้ตวิสาแต่งงานใช้หนี้ชายสูงวัยไปสืบประวัติจนได้รู้ว่าเขากำพร้าพ่อแม่ตาแท้ๆซึ่งบวชพระอยู่ในวัดเล็กๆดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสจึงรับมาเลี้ยงดูเป็นเด็กวัดและส่งเสียให้เรียนหนังสือ ไม่มีต้นทุนชีวิตอะไรแต่สามารถสร้างกิจการใหญ่โตได้ถึงเพียงนี้ก็นับว่ามีดีอยู่มาก ด้านบุคลิกนิสัยใจคอแม้จะดูดุดันไปสักหน่อยแต่ก็เป็นเพียงภาพลักษณ์ของคนที่ต้องปกครองลูกน้องหลายร้อยชีวิตเท่านั้น เขาไม่ใช่คนเลวร้าย ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนข้อนี้เป็นข้อเดียวที่ดูแปลกเพราะทิพย์เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติและรูปสมบัติอะไรกันที่ทำให้เขายอมยกหนี้10 ล้านให้เพื่อแลกกับการแต่งงานกับตวิสา คำถามนี้ค้างคาอยู่ในใจแต่ธรรมปพนก็ไม่ได้คิดจะหาคำตอบเพราะในเมื่อตอนนี้ลูกสาวของเขาทั้งสองคนไม่น่าจะมีโอกาสได้แต่งงานกับทิพย์แน่ๆแล้ว ไม่รู้ว่าโล่งใจหรือเสียดายมากกว่ากัน ลูกพ่อโตแต่ตัวสินะ เลยไม่รู้จักคำว่ารัก แหมพ่อคะพูดซะเลี่ยนเลย เธอกล่าวเสียงกลั้วหัวเราะแต่แท้จริงแล้วในตาของเธออ่อนแสงลงไปถนัดตา แล้วสักวันเมื่อหนูได้รักใครสักคนจะรู้ว่าเรื่องเงินก็ไม่ได้สำคัญเสมอไปนะลูก ค่ะพ่อถ้ายังไงหนูจะพยายามรักใครสักคนที่รวยนะคะ ยังจะพูดเล่นอีก น้ำเสียงอ่อนใจมากกว่าคิดจะดุจริงจัง พ่อไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหานะลูกมีปัญหาอะไรรีบบอกพ่อพ่อจะรีบบินไปหาเลย ค่ะพ่อรักพ่อนะคะ พอวางสายไปแล้วมลิสาก็ยังจมอยู่กับคำพูดของบิดา เธอบ่นเบาๆไปกับลมกับฟ้า ท่านไม่รู้จักคำว่ารักเลยจริงๆ ก็ดีสิคะพ่อ มะลิ วันนี้ทิพย์มาตรวจคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คให้นักท่องเที่ยว ได้มาเที่ยวชมไร่ชา และชิมชาจากยอดใบชาของไร่อุดมทรัพย์อนันต์ จึงนัดให้มาริสานำแฟ้มรายงานผลประกอบการมานั่งตรวจที่นี่ด้วย เขาอยากใช้เวลานั่งสังเกตพฤติกรรมผู้บริโภคไปด้วย แต่พอมาริสาส่งแฟ้มให้เขา ชายหนุ่มก็คร่ำเคร่ง จนไม่ได้เงยหน้ามองบรรยากาศของร้านอย่างที่ตั้งใจไว้เลย อ่านข้อมูลรายงานผลผลิต พลางเรียกหาเลขาคู่ใจโดยไม่ละสายตาจากตัวหนังสือในแฟ้มทว่ากลับไร้เสียงตอบรับ มะลิ เรียกครั้งที่สองยังไม่มีเสียงตอบรับ เขาจึงจำต้องละสายตาจากเอกสารตรงหน้าอย่างเสียไม่ได้ ปรากฏว่าคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าหายไปไหนไม่ทราบ มลิสาอยู่ไหน ขาเจ้านาย เสียงขารับดังมาจากด้านหลัง ปรากฏว่าเจ้าตัวกำลังจับจ้องเค้กหลากรสในตู้กระจกอย่างสนอกสนใจ ทำอะไร กำลังเลือกเค้กค่ะ มาทำงานนะ ไม่ได้มาเที่ยว ดวงตาแวววาวของมลิสาที่มีต่อเค้กตรงหน้ากลับกลายเป็นขุ่นคลัก เธอจิ้มนิ้วไปที่เครปเค้ก on top ด้วยบลูเบอร์รี่แล้วบอกกับพนักงาน เอาอันนี้ค่ะ 125 บาทครับ พนักงานกดเครื่องคิดเลข ลงบัญชีคนนั้นค่ะ เธอบุ้ยใบไปที่คนตัวโต ซึ่งนั่งทำหน้ายักษ์อยู่ตอนนี้ พนักงานรีบพยักหน้า แล้วจัดการลงบิลทันที ก่อนจะหยิบเค้กส่งให้หญิงสาว มาริสาปั้นยิ้มให้พนักงานชาย ซึ่งถือเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง แล้วเดินถือเค้กมาวางลงบนโต๊ะ ขณะที่ทิพย์มองตามด้วยแววตาเอาเรื่อง แต่แววตานั้นทำอะไรมาริสาไม่ได้เลย ว่าไงคะเจ้านาย มีอะไรให้รับใช้ด่วนเหรอคะ ถึงขนาดเจียดเวลาให้ลูกน้องไปซื้อเค้กสักนาทีก็ไม่ได้ เธอกล่าวประชด ซื้อเองก็ดีนะสิ ลงบัญชีฉัน แหม นิดหน่อยเองนะ10 ล้านที่พ่อเธอยืมฉันไป นอกจากเงินเดือนเธอที่หักไปครึ่งหนึ่งยังไม่พอจ่ายดอกเบี้ย แล้วฉันยังต้องมาเสียเงินเลี้ยงโน่นเลี้ยงนี่เธออีกเหรอ ทำไมต้องตอกย้ำปมด้อยกันด้วยล่ะคะเจ้านาย เป็นลูกหนี้ก็ช้ำมากพออยู่แล้ว ยังจะมาป่าวประกาศอีก หนูอับอายนะคะนาย เจ้าของใบหน้าหล่อเหลาถึงกับชะงัก เถียงกับคนอย่างมาลิสา เถียงอย่างไรเธอก็เอาสีข้างแถไปได้เรื่อยๆ เสียเวลา ไม่ต้องพูดมาก ฉันจะคุยเรื่องงาน ค่ะ เธอกระแทกเสียง อารามกลัวจะไม่ได้กิน จึงรีบหยิบส้อมขึ้นมาตักเค้กเข้าปากคำโตจนแก้มป่อง ว่ามาได้เลย พร้อมแล้วค่ะ บอกทั้งที่เค้กยังเต็มปาก ทิพย์ต้องระงับอารมณ์ไม่ให้ถือสา แล้วปล่อยให้ผ่านไปทำเหมือนไม่เห็นพฤติกรรมของหญิงสาว เพราะหากเขาถือสาเธอจริงๆ ก็คงไม่ต้องมีเวลาทำงานทำการ ปกติเราส่งชาไปรัสเซีย ปีนี้ผลผลิตเรามากขึ้น พอจะขยายตลาดส่งไปยุโรปได้ไหม คิดว่ายังไง ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ เราไปตรวจสอบสิทธิประโยชน์การค้าระหว่างประเทศ เพื่อขอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าตามแบบฟอร์ม ที่ผู้นำเข้าต้องการกับกรมการต่างประเทศ ชาของไร่เราส่งออกอยู่แล้ว คิดว่าทำได้สบายค่ะ ที่ฟังแล้วยอมรับว่าทึ่งมากที่มลิสามีความรู้ในเรื่องนี้ไม่น้อยเลย ปกติไร่อุดมทรัพย์อนันต์มีทีมดูแลด้านส่งออกอยู่แล้ว แต่ที่เขาถามมลิสาไม่ใช่เพราะอยากให้เธอช่วยอะไร แต่แค่เปรยเพื่อให้รู้ไว้ในฐานะเลขาเท่านั้น รู้ทุกอย่างเลยเหรอ แน่นอนค่ะ มลิสาตอบอย่างไม่ถ่อมตัว งั้นก็ประสานงานกับทีมส่งออกให้ทีก็แล้วกันนะ รับทราบค่ะเจ้านาย ทิพย์ยิ้มสบายใจแล้วจึงปิดแฟ้มลง ก่อนจะกวาดสายตามองบรรยากาศรอบๆอย่างจริงจัง ไร่ชาแห่งนี้เป็นเหมือนชีวิตของเขา เขาเฝ้าดู ประคับประคอง เฝ้ามองดูการเติบโตด้วยความภาคภูมิใจ ประหนึ่งเขาเป็นพ่อที่ให้กำเนิดลูก และเลี้ยงดูมาตั้งแต่แบบเบาะด้วยตนเอง แต่ถึงแม้จะมีทุกอย่างดังฝัน เขากลับขาดคนชื่นชมยินดี เขาไม่เชื่อหรอกว่า เงินไม่ใช่ความสุขของชีวิต ในเมื่อความทุกข์ในวัยเยาว์ของเขาเริ่มจากการไม่มีเงิน ดังนั้นวันนี้ทิพย์ควรจะมีความสุขสักที แม้จะไม่เคยเห็นหน้าตาของมันเลยก็ตาม ความคิดของทิพย์ชะงักลง เมื่อมาริสาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเค้กที่ถูกกินไปแล้ว ก็รอยยิ้มจะปรากฏบนใบหน้าของเธอ นั่นทำให้เขาสงสัยเป็นอย่างมาก ถ่ายไปทำไม เอาไว้อวดในโซเชียลไงคะ แล้วทำไมไม่ถ่ายตอนที่มันยังเป็นชิ้นเต็มๆอยู่ มาริสาเลิกคิ้วขึ้น นานๆทีทิพย์จะสนใจอะไรที่ไม่ใช่เรื่องงานบ้าง ปกติเขาจะคร่ำเคร่งอยู่กับธุรกิจ และแทบไม่เคยคุยสัพเพเหระกับเธอเลย ไม่เคยได้ยินเรื่องวิถีแห่งวาบิซาบิเหรอคะ ไม่ เขาส่ายหน้าอย่างแน่ใจว่าไม่เคยได้ยินถ้อยคำประหลาดเช่นนี้แน่นอน ปรัชญาญี่ปุ่นนะคะ เป็นปรัชญาโอบรับความไม่สมบูรณ์แบบ มีตำหนิ และร่องรอยอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาของทุกสิ่ง โดยมีรากฐานมาจากความเข้าใจในธรรมชาติของพุทธศาสนาแบบเซน มาริสาอธิบายตามถ้อยคำที่อ่านมาจากในหนังสือเป๊ะๆ ทิพย์ยอมรับว่าเวลาแบบนี้มาริสาน่ามองอย่างประหลาด เวลาที่เธอมีสาระ หมายถึงการยอมรับแล้วก็ยอมทนอยู่กับอะไรที่มีตำหนิเหรอ แหม ตีความได้ลบมากเลย เธอค่อนขอด แนวคิดนี้สะท้อนผ่านสถาปัตยกรรม และหัตถกรรมที่เกี่ยวข้องกับพิธีชงชาของชาวญี่ปุ่นด้วยนะคะ ว่ากันว่าเรือนชงชาที่สร้างจากวัสดุไม่คงทนถาวร และถูกออกแบบให้ทุกคนต้องคลานด้วยมือและเข่าเป็นแถวเดียวเข้าไปด้วยความสงบ และเสมอภาคกันก่อให้เกิดภาพอันงดงาม มาริสาอธิบายด้วยรอยยิ้มกระจ่างอย่างที่เธอเป็นเสมอ ทิพย์ไม่นึกเลยว่าความสุขที่เขามองหามาตลอดจะสะท้อนออกมาจากคนตรงหน้าให้เห็นอย่างง่ายดาย เธอยังยิ้มอยู่ได้อย่างไรนะ ทั้งที่ถูกส่งมาทำงานเพื่อขัดดอกแท้ๆ คุณหนูที่ควรจะมีชีวิตรุ่งโรจน์กลับต้องมาคอยทำงาน ไม่ต่างจากงานรับใช้ทั่วไปเลย ขณะที่มาริสากำลังชื่นชมความจำของตัวเอง ที่จดจำเนื้อหาในหนังสือปรัชญาได้อย่างแม่นยำนั้น กลับต้องชะงักเมื่อเห็นทิพย์มองเธอนิ่ง ราวกับกำลังคิดอะไรอยู่ ในตาคมเข้มของเขาทำให้เธอประหม่า หรืออาจจะเป็นเพราะความหล่อเหลาของเขา มองไปแล้วเหมือนเธอกำลังเห็นจูจีฮุนนั่งอยู่ตรงหน้าเลย ดวงตาเรียวรีคู่นั้นเสมือนบ่อน้ำอันล้ำลึกน่าพิศวง บ่งบอกว่าเจ้าของดวงตานั้นมีเรื่องราวในชีวิตมากมายเหลือเกิน และนั่นทำให้เธอไม่เป็นตัวของตัวเอง สุดท้ายจึงต้องแกล้งพูดตลกกลบเกลื่อน ทำไมมองแบบนั้นล่ะคะ เริ่มตกหลุมรักอะไรที่ไม่สมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันเหรอ ทิพย์จิ้มนิ้วลงบนหน้าอกตัวเอง ใช่ค่ะ เพราะหนูเป็นคนสวย เก่ง แสนดี แต่ว่ามีตำหนิตรงที่ชอบโม้โอ้อวดเล็กน้อย และเพราะนิสัยที่มีตำหนิแบบนี้ก็เลยทำให้ดูสวยมากไปอีก เธอเอามือวางซ้อนกันไว้ใต้คางทำตาวิบวับ ทิพย์เห็นแล้วถึงกับเมินหน้าไปทางอื่นแล้วถอนใจ คิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ คิดแล้วสบายใจก็เชิญคิดต่อไปเถอะนะ คำพูดนั้นทำเอาคนที่กำลังชื่นชมความงามของตัวเองต้องหุบยิ้ม ทิพย์ไม่สนใจมาริสาอีก แต่หันไปเรียกพนักงานที่อยู่ตรงนั้นราวกับมีอะไรน่าสนใจมากกว่า พนักงานสาวรีบเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว โมทำอะไรอยู่โต๊ะนั้นลูกค้าลุกไปตั้งนานแล้วทำไมไม่มีคนมาเก็บกวาดทำความสะอาด ฉันไม่ชอบให้มีอะไรสกปรกเลอะเทอะไม่สบายตา ลูกค้าที่มาใหม่เห็นเข้าคงมองว่าร้านเรามักง่าย เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าทันทีที่ลูกค้าลุกจากโต๊ะต้องรีบจัดการทันที ขอโทษค่ะคุณทิพย์จะรีบไปเก็บเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่ต้องพูดซ้ำพนักงานผู้ดวงซวยก็รีบปรีไปจัดการโต๊ะเจ้าปัญหาทันที มาริสาห่อตัวลง ทั้งที่เพิ่งอธิบายปรัชญาว่าบิซาบิไปแท้ๆแต่ดูเหมือนใครบางคนจะไม่ซึมซับเลยสักนิด แต่เวลาแบบนี้อย่าพูดอะไรเลยจะดีกว่า เธอบอกตัวเองแล้วหันไปตักเค้กที่เหลืออยู่ทว่ากินไปได้แค่คำเดียว ทิพย์ก็หันมาพูดกับเธออีก พูดถึงเรื่องเรือนชงชา คะ มาริสาเงยหน้าขึ้นจากเค้กแบบเหลอหลา เธอคิดว่ายังไง ถ้าเราจะสร้างเรือนชงชาตามแบบฉบับของคนญี่ปุ่นแบบที่เธอเล่า ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปทดลองชงชาแบบดั้งเดิม มาริสายิ้มแย่ทั้งที่นานๆทีจะคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานแท้ๆแต่สุดท้ายก็ยังมิวายวกกลับมาเรื่องงานอีกจนได้ ว่าไง คิดนานจัง คนถูกถามย้ำค่อยๆยกนิ้วโป้งขึ้น แจ๋วครับพี่ ดีครับผม เหมาะสมครับเจ้านาย เช้าวันต่อมาทิพย์เดินทางไปภูเก็ตเพื่อร่วมงานเกษียณอายุราชการของคนที่นับถือ เขาบอกเธอเพียงเท่านั้น ซึ่งมาริสาก็ไม่ได้ถามอะไรอีก เพราะกำลังดีใจที่การเดินทางไกลครั้งนี้ของทิพย์กินเวลาถึง3 วัน แน่นอนว่าเธอต้องคิดถึงเขา แต่เธอมีความสุขมากกว่า ที่ได้รู้ว่าอย่างน้อย3 วันนี้ เธอจะได้นอนดูซีรีส์ให้ตาฉ่ำไม่ต้องทำโอทีหลังเลิกงาน ด้วยการดูแลรับใช้เจ้านายช่วงเย็นเช่นทุกวัน วันนี้มากินข้าวเร็วได้นะคะ คุณผู้ติดตาม เสียงหนึ่งลอยมาแต่ไกลทำให้มาริสาที่ถือจานข้าวอยู่ยิ้มออก เธอรีบปรีไปหาจารุวรรณพนักงานออฟฟิศที่กลายมาเป็นเพื่อนเธอในที่ที่ห่างไกลจากบ้านแบบนี้ โอ้ยวันนี้นายไปภูเก็ต คงอีกหลายวันกว่าจะกลับ เธอนั่งลงแล้วเปิดขวดน้ำเปล่าดื่มไปเกือบครึ่งขวด กินน้ำขนาดนั้นไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้ง ก็กินน้ำเยอะๆ จะได้กินข้าวน้อยๆไงล่ะ นี่น้ำหนักขึ้นมาครึ่งโลแล้วนะ มาริสาบ่น เธอเป็นคนดูแลตัวเอง แม้ต้องทำงานกลางแดดจ้าในบางวัน ที่ทิพย์ออกตรวจงานในไร่ แต่แดดก็ทำอะไรผิวของเธอไม่ได้ เพราะหญิงสาวพกครีมกันแดดตลอดเวลา ทั้งแบบครีมและแบบสเปรย์ ดังนั้นเธอจึงมีผิวที่ขาวใส สุขภาพดีอยู่เสมอ แต่เมื่อเทียบกับคนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้ว เธอไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรนัก นอกจากสำเนียงภาษาพูดของเธอที่ผิดแปลกจากคนพื้นเมือง จารุวรรณเป็นคนจังหวัดเชียงรายมาตั้งแต่กำเนิด อายุ 24 ปีเท่ากัน แต่เจ้าหล่อนดูโตกว่ามลิสามาก ด้วยเพราะการเลี้ยงดูแบบบ้านๆไม่ได้ถูกประคบประหงมเป็นลูกคุณหนูเหมือนอย่างที่มลิสาเติบโตมากอบกับเมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมา จารุวรรณเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไป มีครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนั้นมลิสาตื่นเต้นมาก เพราะจะได้แต่งตัวสวยๆเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่มาทำงานที่ไร่อุดมทรัพย์อนันต์ เธอก็ได้สวมแต่เสื้อยืดกางเกงยีนเป็นส่วนมาก เพื่อความกระฉับกระเฉงว่องไว ง่ายต่อการเดินในไร่ชา ทว่าเธอไม่คิดเลยว่างานแต่งงานของคนท้องถิ่นจะไม่เหมือนกับชาวกรุง จากที่คิดว่าจะจัดงานในโรงแรมหรู กลับกลายเป็นเพียงการผูกข้อไม้ข้อมืออย่างเรียบง่าย และชุดที่เธอสวมไปวันนั้น ก็ดูเกินหน้าเกินตาเจ้าสาวไปมากด้วย นายไม่คิดจะเตือนกันบ้างเลยเหรอคะ ปล่อยให้หนูใส่ชุดนี้มาได้ไง เธอบ่นทิพย์ซึ่งสวมเพียงชุดสุภาพ ชายหนุ่มเป็นเจ้าภาพของงานนี้ และดูตกใจไม่น้อย เมื่อเลขาเขาสวมชุดราตรียาวกรอมผืน สีชมพูแบบอลังการ ก็บอกไปแล้ว แต่นอกจากเธอจะไม่ไปเปลี่ยน ยังมาหาว่าฉันไม่ให้เกียรติเจ้าของงานอีก เป็นถึงประธานงานมงคลสมรส แต่กลับสวมแค่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีน บอกตามตรงว่าไม่เคยมีครั้งไหน ที่มลิสาต้องอับอายเท่าครั้งนั้นมาก่อนเลย แค่นี้ก็สวยมากแล้ว เอวก็บางบาง ถึงน้ำหนักขึ้นอีก3 กิโล ก็ยังไม่ถือว่าอ้วนหรอกนะ จารุวรรณบ่นยิ้มยิ้ม พูดจริงเหรอ มลิสาเป็นคนหลงตัวเองอยู่แล้วเป็นทุนเดิม พอมีคนมาชมก็ยิ่งเหลิงไปใหญ่ จริงสิ งั้นวันนี้กินข้าว2 จานเลยได้ไหม แม่ครัวทำน้ำพริกอ่องของโปรดด้วย แค่เห็นก็น้ำลายสอ ที่ไร่อุดมทรัพย์อนันต์มีโรงครัวส่วนกลางสำหรับเลี้ยงข้าวมื้อกลางวันพนักงาน ซึ่งเป็นสวัสดิการที่ดีมาก ทิพย์มีแนวความคิดว่าการดูแลพนักงานให้ดี จะทำให้พวกเขาทำงานดีขึ้น ดังนั้นโรงครัวของที่นี่จึงมีอาหารเลี้ยงแบบไม่อั้นให้พนักงานเติมได้จนกว่าจะอิ่ม และยังใช้วัตถุดิบที่ได้คุณภาพอีกด้วย บางครั้งมลิสาเองก็เผลอกินเยอะเกินไป จนทำให้เธอต้องไปอดในมื้อเย็นทดแทน กินไปเถอะยังไงก็หมดหวังเป็นเมียนายไปแล้วนี่ จารุวรรณสัพยอกแต่ทำเอาคนฟังหน้าคว่ำใครบอกว่าหมดหวัง ก็ปีหนึ่งแล้วไม่เห็นว่านายจะมีทีท่าอะไรกับมะลิเลยนี่นา เขากำลังหลอกตัวเองอยู่ต่างหากล่ะ ความจริงแล้วเขารักฉัน แต่ว่าต้องฝืนทำเป็นไม่รู้สึกอะไร มลิสาพูดไปยิ้มไป บ่งบอกว่าเธอไม่ได้จริงจังกับคำพูดของตัวเองสักเท่าใดนัก ซึ่งจารุวรรณก็พูดเล่นกลับมาทันทีเช่นกันเหรอ ฉันคิดว่าคนที่หลอกตัวเองอยู่คือมลิซะอีกวันน่ะ มลิสาเม้มปาก คอยดูเถอะนายทิพย์สุดหล่อจะต้องตกเป็นของฉันให้ได้ โอ้ เสียงโห่ของคนที่นั่งโต๊ะใกล้ๆดังขึ้น เมื่อได้ยินบทสนทนาที่แสดงถึงความมั่นอกมั่นใจจนเกินเหตุ แต่มลิสาก็ไม่ได้รู้สึกอายเลยสักนิด เธอกลับยืดตัวขึ้น แล้วพูดเสียงดังฟังชัดกว่าเดิม คอยดูก็แล้วกัน สาวๆคนอื่นที่คิดจะมาเป็นคู่แข่ง ขอให้หยุดคิดไปได้เลย ไม่งั้นล่ะก็จะดักตบแน่ เพอเจ้อ ใครคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาก็จะตามด้วยเสียงหัวเราะร่วจากคนทั้งโรงอาหารยกเว้นใครบางคนที่นั่งอยู่ไกลออกไปที่ไม่รู้สึกขำด้วยเลยสักนิดดวงตาวาวโรจน์ของเจ้าหล่อนมองไปที่มลิศาด้วยความอาฆาตมาตร้าย สวัสดีครับท่าน การมาถึงของใครบางคนทำให้ทิพย์รีบลุกขึ้นอย่างกระตือรือร้นบ่งบอกถึงระดับความสำคัญของชายผู้เพิ่งมาถึงว่าอยู่ในระดับที่สูงเพียงใด ดนุพลยกมือทักทายหนุ่มรุ่นน้องด้วยรอยยิ้มยินดีกระจ่างใบหน้าของชายหนุ่มผู้ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมากว่า60 ปี ปีนี้เขาเกษียณอายุราชการด้วยตำแหน่งสูงสุดคือพันเอก แขกเรือมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากจนแทบไม่มีเวลาได้นั่งพักเลย อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีคิวพบเป็นคนสุดท้ายแต่ทิพย์ก็เป็นคนสำคัญที่สุดที่เขาอยากเจอในวันนี้ รอนานไหมทิพย์วันนี้แขกเยอะกว่าที่คิดจริงๆเลยกว่าจะปลีกตัวออกมาได้ ไม่นานหรอกครับท่านยังไงผมก็อยู่ภูเก็ตอีก 2-3 วัน แต่ฉันคงไม่ปล่อยให้นายรอถึง 2-3 วันหรอกนะ ดนุพลหัวเราะร่วนก่อนจะโอบบาอดีตลูกน้องแล้วพาเดินเข้าไปในบ้านที่เป็นส่วนตัวขึ้นหน่อย ท่านยังดูแข็งแรงดีนะครับ ภายนอกนะสิความจริงก็มีป่วยบ้างเจ็บออดๆแอดแอดตามประสาคนแก่ พอมาถึงห้องโถงดนุพลก็นั่งลงที่โซฟา แม้จะดูเหนื่อยแต่ใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มไม่จางหายไป ทิพย์เห็นว่าอีกฝ่ายนั่งแล้วตนจึงนั่งเก้าอี้อีกตัว ได้ข่าวว่ากิจการขยายใหญ่โตไปมากนี่ ไร่ชาอุดมทรัพย์อนันต์กลายเป็นที่พูดถึงเยอะมากเก่งกว่าที่ฉันคิด ผมโชคดีมากกว่าครับท่าน ทิพย์ทอมตัวอย่างที่เป็นเสมอมานั่นยิ่งทำให้ดนุพลพึงพอใจในอัตลักษณ์ข้อนี้ของเขา แต่ว่าโชคมักเข้าข้างคนเก่งและขยันนายว่าไหม ทิพย์ยิ้มในหน้าก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างไม่มีข้อโต้เถียง คุณพ่อคะ ไม่ทันได้คุยกันจริงๆจังๆเสียงหวานของใครคนหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมาปรากฏเป็นสาวร่างบางในชุดเดรสสีชมพูอ่อน ใบหน้าสวยคมซึ่งทิพย์คุ้นเคยเป็นอย่างดี ชายหนุ่มยิ้มตอบรอยยิ้มแจ่มใสที่ไม่เปลี่ยนไปของเธอเลย ว่าไงลูกพ่อเพิ่งนั่งในเดี๋ยวเดียวนี่เอง ท่านสสกำลังจะกลับแล้วค่ะ อ้าวงั้นเหรอเดี๋ยวพ่อต้องลุกไปส่งทิพย์นั่งรอฉันแป๊บหนึ่งนะไม่นานหรอก ครับท่าน ให้แสนดีนั่งคุยเป็นเพื่อนไปก่อนก็แล้วกัน จำได้ไหมเราไม่ได้เจอกัน 5-6 ปีแล้วปีนี้จบปริญญาแล้วนะ จำได้สิครับท่าน แสนดีก็จำพี่ทิพย์ได้แม่นเลยค่ะ แสนดีบอกนั่นก่อให้เกิดเสียงหัวเราะน้อยๆของทั้งดนุพลและทิพย์ งั้นก็ดีนั่งคุยเป็นเพื่อนพี่เขาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพ่อมา อดีตทหารลุกจากเก้าอี้แล้วเดินตรงไปยังประตูทางออก แสนดียิ้มให้แขกที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดีตั้งแต่วัยเด็กก่อนจะนั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามกับชายหนุ่ม สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ สวัสดีครับคุณแสนดี ไม่ต้องเรียกคุณแล้วสิคะพี่ทิพย์ไม่ได้เป็นพลทหารรับใช้คุณพ่อแล้วนะคะ อ๋อ มันชินนะครับ เรียกแสนดีเฉยๆก็ได้ค่ะ ผมเรียกว่าน้องแสนดีก็แล้วกันนะครับ ทิพย์กล่าว พอได้เห็นใบหน้าของแสนดี ความทรงจำเมื่อ10 กว่าปีก่อนก็ค่อยๆหวนกลับมา เมื่อครั้งที่เขาเข้ารับการเกณฑ์ทหารตอนอายุได้ 20 ปี เขาก็จับได้ใบแดง ต้องรับใช้ชาติถึง2 ปี เขาได้รับเลือกให้เป็นพลขับของพันโทดนุพล ซึ่งเป็นยศของชายสูงวัยณขณะนั้น เขาทำหน้าที่ขับรถให้นาย ซึ่งหมายถึงการขับรถรับส่งแสนดีด้วย ตอนนั้นเธอเรียนอยู่ชั้นมัธยม ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติ กระทั่งวันหนึ่งหลวงตาของเขาซึ่งบวชเป็นพระอยู่ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคมะเร็งปอด ไปเถอะ ไปดูแลท่าน เอาเงินนี่ไปด้วย เดี๋ยวฉันจะเคลียร์ทางนี้ให้ ดนุพลช่วยปกปิดเรื่องที่เขาต้องไปดูแลหลวงตานับเดือน โดยการไม่แจ้งกับหน่วยงาน และไม่เคยเรียกหาพลทหารคนใหม่มารับใช้ เนื่องจากกลัวว่าการที่ทิพย์ไม่อยู่ปฏิบัติงานจะรู้ถึงเบื้องบน และอาจทำให้เขาถูกลงโทษ ไม่เพียงแค่นั้น ดนุพลยังหยิบยื่นเงินให้เขาถึง 100,000 บาท เพราะรู้ว่าเขาต้องใช้ในการรักษาหลวงตา ทิพย์ไม่เคยได้รับน้ำใจจากใครมาก่อนทำให้เขาซาบซึ้งในบุญคุณของดนุพลเป็นอย่างมาก และยกให้เป็นหนึ่งในคนที่มีพระคุณ ซึ่งเขาจะไม่มีวันลืมเลือนตลอดชีวิต แม้เงิน 100,000 บาทนั้นเขาใช้คืนไปหมดแล้ว แต่หนี้บุญคุณก็ไม่มีวันใช้คืนได้หมดในชาตินี้ ที่ไร่ชาสวยมากเลยนะคะ แสนดีเห็นในเน็ต อยากไปเที่ยวจังเลยค่ะ ถ้าน้องแสนดีว่าง ที่ไร่ยินดีต้อนรับครับ จริงนะคะ แสนดีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง คุณพ่อไม่ชอบให้ไปไหนไกลๆ แต่ถ้าบอกว่าไปที่ไร่ของพี่ทิพย์ท่านต้องไม่ว่าแน่ๆ แต่ว่าแสนดีเพิ่งสมัครงานไป ถ้าผ่านก็ต้องรอสัมภาษณ์อีก ต้องรอให้เสร็จธุระก่อนถึงจะไปได้ ไม่มีปัญหาครับ น้องแสนดีอยากไปเมื่อไหร่ก็ไปได้ทุกเมื่อเลย ทิพย์กล่าวอย่างใจดี แววตาของเขาทำให้หญิงสาวตรงหน้า เกิดความประหม่าจนต้องเบือนหน้ามองทางอื่น ทิพย์ไม่รับรู้ถึงความหวั่นไหวนั้น เขาแค่ทำทุกอย่างตามปกติอย่างที่เคยทำยิ่งกับครอบครัวของผู้มีพระคุณ ทิพย์ยิ่งไม่มีข้อแม้ใด ในห้องขนาด 20 ตารางเมตร แม้จะคับแคบ แต่ก็เต็มไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันธรรมประพลกับตวิสาเป็นผู้หามาให้ ด้วยความเป็นห่วงว่ามลิสาจะอยู่อย่างลำบาก อันที่จริงมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ผู้คนที่นี่ส่วนมากเป็นคนดี ตั้งแต่เธอย้ายมาอยู่ ก็ไม่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกับใคร แม้แต่เจ้านายผู้เป็นเจ้าหนี้ที่ตั้งแง่ใส่เธอตั้งแต่วันแรก ก็กลายเป็นคนที่ดีกับเธอมากที่สุด เสียอย่างเดียวที่เขาไม่ได้รักเธอ ช่วงที่ทิพย์ไม่อยู่เป็นช่วงเวลาที่มลิสาได้พักผ่อนอย่างจริงจัง โดยเฉพาะวันศุกร์แบบนี้ ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอจะได้นอนดูซีรีส์จนถึงตี 3แล้วค่อยไปตื่นอีกที 10 โมงเช้าได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเรียกใช้ในวันหยุดเหมือนทุกทีทว่าเธอคิดผิดไปถนัด ขณะที่กำลังเพลิดเพลินอยู่กับสามีทิพย์ในจอทีวี เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นขัดจังหวะ เธอเหลือบมองนาฬิกาตั้งโต๊ะรูปเจ้าหญิงราพันเซล ซึ่งบอกเวลา 4 ทุ่ม ช่วงเวลาแบบนี้จะมีใครโทรมาได้ นอกเสียจาก สวัสดีค่ะสามี นี่ฉันเองเจ้านายเธอ ปลายสายรีบแก้มลิสาหัวเราะคิก ก็กลางวันเป็นเจ้านาย กลางคืนก็เป็นสามีไงคะ สามีทิพย์เหรอ ทิพย์ตอบกลับมลิสาเบ้ปากรู้จักศัพท์สมัยนี้เสียด้วย โทรมาป่านนี้มีเรื่องด่วนอะไรให้รับใช้หรอคะ ทิพย์รู้ว่าอีกฝ่ายจงใจพูดประชดกระนั้นชายหนุ่มก็ไม่ได้ยี่หระ เขาจ่ายเงินให้มลิสา2 เท่าของเงินเดือนปกติแน่นอนว่าเธอต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเช่นกัน ชายหนุ่มแกะกระดุมเสื้อเชิ้ตไปพลางคุยไปพลางเขาเพิ่งถึงโรงแรมหลังจากไปร่วมงานเกษียณของดนุพลและนั่งสนทนากับเจ้านายเก่าอยู่สักพักใหญ่แต่คนไม่เคยจากไร่มานานก็นึกเป็นห่วงไร่ขึ้นมาจนต้องโทรหาเลขาส่วนตัวกลางดึก ไม่มีอะไรหรอกงานที่ไร่เรียบร้อยดีไหม เขาถามพลางถอดเนคไทโยนไว้บนโต๊ะแล้วนั่งลงบนเตียง เรียบร้อยดีค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงทุกคนก็ทำงานได้ปกติดี เธอบอกก่อนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ว่าแต่นายเถอะพักที่ไหนคะพักคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับใคร ตอนที่ถามมาริสาไม่ได้คิดจะจับผิดอะไร เพราะในความเป็นจริงเธอไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นอยู่แล้ว แต่พอถามไปแล้วเธอกลับกลัวคำตอบขึ้นมาเสียอย่างนั้นถึงแม้ความหวังที่จะได้เป็นภรรยาของทิพย์นั้นจะดูเลือนรางแต่ความรู้สึกของเธอเด่นชัดมากขึ้นทุกที ทิพย์ระบายลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยใจแทนคำตอบเขากดโทรศัพท์เพื่อเปิดกล้องให้เธอดู ดูเอาเองแล้วกันว่าอยู่กับใคร มาริสาลดโทรศัพท์ลง รอยยิ้มกระจ่างขึ้นเมื่อเห็นใบหน้าของทิพย์บนหน้าจอเขาแพนให้เธอดูรอบๆห้องพักทั้งที่ความเป็นจริงไม่ต้องทำก็ได้นั่นทำให้มาริสาถึงกับใจสั่นรัว นี่แล้วไม่คิดจะเปิดกล้องตัวเองหรือไง มาริสาเบิกตากว้างให้กล้องเธอก้มมองดูชุดตัวเองแล้วคิดครู่หนึ่งว่าโป๊หรือไม่ เสื้อนอนผ้าซาตินแบบสายเดี่ยวเผยให้เห็นผิวเนื้อขาวนวลและเนินอกอิ่มก่อนรอยยิ้มบางจะผุดขึ้นมา ทิพย์ที่กำลังถอดถุงเท้าอยู่ตกใจเป็นอย่างมากเมื่อหันมามองกล้องแล้วเห็นมาริสาในสภาพที่ไม่เรียบร้อย นี่ใส่ชุดอะไรของเธอฮะ มาริสาหัวเราะเธอรู้ว่าทิพย์ต้องตกใจเพียงแค่อยากแกล้งคนที่ทำตัวเย็นชากับเธอมาตลอดพอเห็นหน้าเขาที่ซีดขาวเหมือนเห็นผีเธอก็หัวเราะพรวดออกมา ชุดนอนค่ะทำไมเหรอ ไปใส่เสื้อให้เรียบร้อย จะใส่ทำไมคะจะนอนแล้ว ทิพย์รีตาลงเขารู้ว่ามาริสาค่อนข้างใจกล้าน่าทนแต่ไม่คิดว่าเธอจะกล้ามากถึงเพียงนี้ งั้นแค่นี้แหละฉันจะอาบน้ำแล้ว ทิพย์รู้ว่าทำอะไรเธอไม่ได้เพราะอยู่ไกลกัน หากอยู่ใกล้ๆเขาจะทำอะไรงั้นหรือ ความคิดสะดุดลงชายหนุ่มทำท่าจะวางโทรศัพท์แต่อีกฝ่ายก็รีบรั้งไว้ก่อน เดี๋ยวสิคะใส่ก็ได้ค่ะรอเดี๋ยว มาริสาหันมุมกล้องของเธอไปยังภาพทิศทางตรงข้ามก่อนจะรีบเปิดตู้คว้าเสื้อยืดตัวโคร่งมาสวมทับอย่างว่องไวแล้วหันกล้องกลับมาที่ตนเองเจ้าของใบหน้าสวยปราศจากเครื่องสำอางมองคู่สนทนาอย่างขัดใจ ทิพย์มองเธอกลับด้วยแววตาที่ฉายความรู้สึกขัดใจมากกว่า อย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกเป็นผู้หญิงมันอันตราย ก็ทำแบบนี้กับนายแค่คนเดียวนี่แหละค่ะ เธอลากเสียงยาว ทำกับใครก็ไม่ได้ ก็หนูอยากเป็นเมียนาย ทำยังไงนายก็ปฏิเสธไม่ยอมท่าเดียว อ้อนก็แล้ว อ่อยก็แล้ว เหลือแต่แก้ผ้านี่แหละ อ๋อ เมื่อกี้แค่วับวับแวมแวมไม่ถึงกับถอดเลยด้วยซ้ำ ทิพย์ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบ่นมลิสาอีกแล้ว ยิ่งเขานิ่งเฉย หรือทำเหมือนไม่พอใจ เธอกลับยิ่งได้ใจทำเหมือนว่าความปากกล้าของเธอจะเป็นอาวุธประจำตัวที่ทำให้เขาจนมุมได้ตลอด แต่ทิพย์เกิดมาจนป่านนี้แล้ว อายุมากกว่ามลิสาถึง 11 ปีเลยทีเดียว มีหรือจะยอมให้ลบเหลี่ยมได้ง่ายๆ ดวงตาคมเข้มจับจ้องไปที่หน้าจอโทรศัพท์ ประหนึ่งว่ากำลังจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ มลิสาคอแห้งผากในทันที ทั้งที่เขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แท้ๆ แต่กลับขนลุกชูชัน ราวกับว่าร่างหนาของเขาอยู่ห่างจากเธอไม่ถึง3 คืบ พานให้อากาศรอบตัวเหลือน้อยลง จนชวนให้หายใจติดขัด ลูกสาวที่พ่อส่งมาขัดดอก อย่างมากก็ไปได้แค่เมียเก็บเท่านั้นแหละ จะทำไหมล่ะ1 ทุ่มถึงเที่ยงคืน แล้วจะเพิ่มเงินเดือนให้อีก2 เท่า กลางวันไม่ต้องไปทำงานที่สำนักงาน พักผ่อนเอาแรงสำหรับงานกลางคืนเท่านั้นพอ มลิสาใจหายวาบ เมื่อครั้งนี้นอกจากทิพย์จะไม่ปฏิเสธแล้ว ยังยื่นข้อเสนอให้เธออีกด้วย และแม้ใจหนึ่งจะคิดว่าเขาน่าจะพูดเล่น แต่แววตาจริงจังนั้นก็ทำเอาเธอหวั่นไหว อดคิดไปไกลไม่ได้ว่าเขาอาจจะเอาจริง ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน กลางวันพักเอาแรงปะโทเอ๋ย คิดว่าตัวเองเป็นม้าฤดูผสมพันธุ์หรือไงนะ คึกได้ขนาดนั้น แค่คิดว่าต้องรับใช้เขาขนาดนั้น แข้งขาก็อ่อนแรง แหมแหมเรื่องแบบนี้อย่าเอามาล้อเล่นสิคะ ไม่ล้อเล่น เขาย้ำน้ำเสียงจริงจัง ฉันกลับไปเมื่อไหร่ เริ่มงานได้เลย คราวนี้มาริสาอึกอัก เธอกลอกตาไปมาอย่างคนกำลังคิดหนักก่อนรู้ตัวว่าถูกหลอกให้ตกใจ ก็เมื่อเห็นว่าทิพย์หลุดยิ้มออกมา นาย เธออยากจะทะลุโทรศัพท์เข้าไปทำร้ายเขาหนัก ล้อเล่นใช่ไหม ก็ใครใช้ให้เธอมาล้อเล่นก่อนล่ะ พอฉันเอาจริง ก็ทำท่าจะวิ่งหนี หางจุกตูดทุกที หางจุกตูดนั่นมันหมาไหมคะ มาริสาไม่คิดว่าทิพย์จะมาไม้นี้ เห็นว่าเขาไม่ใช่คนชอบพูดเล่นเลื่อนเปื่อน เธอจึงหลงเชื่อ เผลอแสดงความกลัวออกมา ทั้งที่ทำใจกล้ามาตลอด คราวนี้ก็เลิกพูดเล่นได้แล้วนะ ทิพย์ชี้มาที่จอ แทบจะทะลุออกไปจิ้มหน้าเธอได้แล้ว ก่อนจะย้ำคำสั้นๆ แต่ชัดถ้อยชัดคำ ถ้าไม่แน่จริง